ตัวนี้เป็นไผ่กาญจนาด่าง
ไผ่กาญจนาด่าง
อ่าแล้วด่างมันมีสองชนิดมีด่างเงินกับด่างทอง
ค่ะ
แต่ถ้าด่างทองเนี่ยนี่ด่างเงินนะต้นนี้ด่างเงิน
นี่ด่างเงิน
ขยายพันธุ์ยาก อ่าด่างเงินถ้าด่างทองเนี่ยใบจะเป็นสีทองด่างแบบนี้ฮะแต่ใบเป็นสีทอง
อ่า
มันเป็นไผ่กาญจนา
ไผ่กาญจนา
ครับนักเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ นักเล่นพวกการจัดสวนเนี่ย จะต้องมี
ลูกเปียกก็ตอนเขาเหรอคะนั่นนะคะ
เราลองตอนไม่ออกปกติเนี่ยมันต้องตอนตรงตรงกิ่งพวกนี้
เป็นไงบ้างไม่ ค่ะ
แต่ว่าเคยตอนแล้วมันออกยาก
ไม่ใช่ไม่ออกแต่ว่าออกยากอย่างเงี้ยเหรอคะ
ออกยากมากมาก
อืม
ก็เลยวิธีที่ดีที่สุดก็คือแยกหน่อ แต่ณปัจจุบันเนี้ย
อืม
ควรจะเอาไป
เนื้อเยื่อ
ทำเนื้อเยื่อก็จะมีกาญจนาด่างทองแต่ว่าลุงจะไม่มีทองเพราะทองนี้หายาก
ด่างทองโอเค ค่ะ อ่า
ต้นนี้เมื่อก่อนซื้อขายกันเป็นแสน
ฮะต้นขนาดนี้เหรอคะหรือว่าเล็กกว่านี้
กิ่งเดียว เมื่อตอนไม้ดังๆเนี่ย